ต่ายชุติมาโพสต์เคลื่อนไหวกลิ่นความเจริญพร้อมนโยบายเศรษฐกิจพรรคก้าวไกล มาแรงที่สุดในวินาทีนี้ต้องยกให้ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งเป็นนักธุรกิจไฟแรง และเป็นนักการเมืองชาวไทยหลังจากลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ เดิมสังกัดพรรคอนาคตใหม่ปัจจุบันเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลและเป็นว่าที่นายกคนที่ 30 ของไทย เมื่อทางด้านทิมพิธาลงสมัครเลือกตั้งเป็นแคนดิเดตนายกนับวันก็ดูเหมือนว่าจะยิ่งฮอต ถึงขั้นมีด้อมส้มเป็นของตัวเองกับวลีเดียวส้มรักพ่อพ่อก็รักส้ม เรียกได้ว่าตอนนี้ฮอตไม่แพ้ดาราเลยล่าสุดทางด้านต่ายชุติมาอดีตภรรยาทิมพิธาได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวว่ากลิ่นความเจริญ พร้อมแชร์ภาพนโยบายเศรษฐกิจพรรคก้าวไกลหลังทิมพิธาแจ้งสถานะว่าที่นายกคนใหม่ หวยใบเสร็จช่วย SME หลังคาสร้างรายได้เปิดเสรีโซล่าเซลล์-1เมือง1ผลิตภัณฑ์ส่งออกได้ รัฐให้โบนัสเปลี่ยนข้อมูลเป็นขุมทรัพย์สร้างอุตสาหกรรมชิปในประเทศคาสิโนถูกกฎหมาย รัฐกำกับดูแลนั่นเอง